สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ ทินนี่ซอฟต์ ดอท คอม นะครับ วิดีโอสอนชุดนี้ผมจะมาสอนเรื่อง Timer นะครับ <coughs> Timer ก็เป็นการนับเวลานะครับ ซึ่งที่นิยมก็คือใช้คู่กับ Progress Bar นะครับ ซึ่งผมจะสอนในวิดีโอถัดไปนะครับ ในวิดีโอชุดนี้ผมก็จะพามาเรียนรู้และเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ Timer นะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงลึกอีกทีเรื่องของ Progress Bar นะครับ จะใช้คู่กันนะครับ เอาล่ะ ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็เริ่มเริ่มไปสร้างกันเลยนะครับ มาที่ C Sharp ของเรานะครับ แล้วก็ทำการ add form ใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า Timer App แล้วกันนะครับ Timer App ก็กด add เข้าไปนะครับ ก็คือผมจะให้มันนับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอา text box มาหนึ่งอันก่อนนะครับ text box มาอันหนึ่งเพื่อให้มันวิ่งนะฮะ ให้เวลามันวิ่งใน text box ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ปรับฟอนต์นิดนึง เอาสัก สิบสอง แล้วกันนะครับ นะครับ แบบนี้ จากนั้นผมจะ จะจะมีปุ่มเอาไว้กดนะครับ เริ่มนับเวลา สองปุ่มด้วยกันนะครับ โอเค ปุ่มนี้ชื่อว่า start นะครับ เพื่อเป็นการเริ่มนับเวลา start โอเค ปุ่มหนึ่งเอาไว้หยุด หยุดการนับนะครับ โอเค ชื่อว่า stop นะครับ มีสองปุ่มแบบนี้ โอเค จากนั้นไปที่โปรแกรมจุด ซี เอส นะครับ เพื่อทำการตั้งให้มันรันฟอร์มนี้เป็นฟอร์มแรกนะครับ ไปที่ Timer App นะครับ โอเค นะครับ ลองรันดูก่อน โอเค หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมไปกด Start มันจะเริ่มรับนับเวลาไปเรื่อยๆ ผมกด Stop มันก็จะหยุดนะครับ โอเค นะครับ ส่วนเรื่องการดีไซน์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาต้องใช้ control ชื่อว่า Timer นะครับ Timer อ่า ตัวนี้ครับ ลากไปใส่ ปั๊บ อ่า Timer นะครับ อ่า จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปเขียนโค้ดนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรหนึ่งตัวไว้ข้างบนนะครับ มาตรงนี้นะครับ อ่ะ public int อ่า num แล้วกัน เท่ากับศูนย์ไปก่อนนะครับ เป็นค่าเริ่มต้น จากนั้นมาที่ตรง timer นะครับ พอมันเริ่มนับปั๊บเนี่ย ก็ให้นำบวกบวกนะฮะ บวกค่าไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นพอไปที่ปุ่ม start นะครับ ผมก็จะทำการกดปุ่ม start นะครับ อ่า ก็คืออย่างนี้ฮะ timer หนึ่ง dot start นะครับ ก็คือเริ่มทำการ run นะครับ เริ่มทำการ run ตัว timer ให้เรานะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวแปรนำมาใส่ text box หนึ่งนะครับ text box หนึ่ง dot text เท่ากับตัวแปรชื่อ num นะครับ num เป็น int ก็ dot to string นิดนึง เพื่อแปลงให้เป็น string นะครับ โอเค เสร็จแล้ว stop ก็ timer หนึ่ง dot stop นะครับ คราวนี้เรามาลองรันโปรแกรมดูนะครับ โอเค รันโปรแกรมนะครับ ก็จะเริ่มสตาร์ทนะครับ ปั๊บ อ๋อ โทษทีฮะ มันต้องกำหนดค่าที่ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ พอมีการนะครับ มีการบวก num แล้วก็เอา text box มาใส่ dot text นะครับ เท่ากับ num dot to string นะครับ เพราะว่า timer มันวิ่งคือส่วนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาใหม่ ลองกด start ใหม่ครับ ปั๊บ อ่ะก็จะวิ่งละนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อย stop แล้วก็จะหยุด start ก็จะไปต่อแบบนี้นะครับ นี่แหละคือการใช้งาน timer นะครับ ในการจับเวลาก็ตามนะครับ อันนี้คือการใช้ Timer นะครับ โอเค นะครับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ต่อไปมีอันนึงก็คือเรื่องของการเซตค่านะครับ เซตค่าว่าเราจะให้มัน อ่า มันนับไป ไปเท่าไหร่นะครับ เช่น Timer คลิกนะครับ ไปที่ property นะครับ เนี่ยครับ interval นะครับ ตรงนี้ คำว่า interval คือว่ามันจะนับเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับ เช่นผมใส่หนึ่งร้อยอย่างเงี้ย ก็คือ เอ่อ มันก็เป็นหน่วยวินาทีนะครับ นะครับ หนึ่งวิก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งวิก็จะนับทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็กำหนดได้นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ หนึ่งวินะ อ่า นี่คือหนึ่งวินะครับ หนึ่งวิมันก็จะเริ่มนับทีหนึ่งทีหนึ่งนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ จะเอาความเร็วอะไรเงี้ยนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ อีกอันนึงที่เราควรจะรู้นะครับ ก็คือ ตรงนี้เนี่ย enable คือจะให้มันนับเวลาช่วงที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับ แบบนี้นะครับ ที่สำคัญก็มีสองตัวนี้ ส่วนของ Timer นะครับ โอเค อันนี้ก็คือวิธีการใช้งาน Timer แบบเบื้องต้นก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ยากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วิดีโอชุดนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ